ถึงแล้ว W Garden Resort บ้านพักแนวโดม ห้องโดมหนึ่งนะ ขออนุญาตนะคะ อันนี้เป็นห้องน้ำ น่ารักดี อันนี้เป็นด้านนอกของโดมหนึ่ง เป็นวิวภูเขา ห้องราคา 2,000 ถ้วนสำหรับ 2 คน ก็จะเป็นโดม มีอ่างน้ำ มีตะข่ายนั่งด้านนอก ราคา 2,000 รวมอาหารเช้าด้วย ข้างหน้าเป็นรีสอร์ทแล้ววิวภูเขา ขออนุญาตนะคะ ห้องจะเป็นห้องขนาดไซส์ 2 คน ก็น่ารักดีเนาะ มีตู้เย็น มีแอร์ มีโทรทัศน์ทีวี กาน้ำร้อนแล้วน้ำ ไดร์เป่าผม โดมเห็นวิว มีอ่างน้ำ แล้วก็วิวของภูเขารอบด้านเลย ถือโอเคเลย 2,000 สำหรับ 2 ท่าน ใครต้องการเปลี่ยนบรรยากาศมาพักผ่อนแนะนำที่นี่ได้นะคะ จอดรถด้านหลังได้เลย